สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขนำโชคลาวพัฒนาค่ะ งวดประจำวันพุธที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ครับเดี๋ยววันนี้มีดาวอะไรฝากกันบ้างจะปังๆเฮงๆไหมไปดูกันครับ
ก่อนจะดูรอบนี้เราต้องกลับไปดูรอบที่แล้วนะคะ รอบที่แล้ว
คืองวดยี่สิบหกพฤษภาคมนะครับงวดวันจันทร์ครับให้กลุ่มดาวอะไรไว้ครับ
ใช่ค่ะ อ่ะ อาจารย์พงศกรให้กลุ่มดาวเอาไว้นะคะ เจ็ดดวงดาวก็คือ เจ็ดหนึ่งเก้าหกห้าสองสาม ค่ะ
เจ็ดตัวนี้เข้าไหม
เข้าไหม เข้าเลิกล่าง
คือสองหนึ่งนั่นเองนะครับทีนี้เราไปดูดาวเด่นงวดที่แล้วอาจารย์ดึงดาวเด่นได้ดาวอะไรครับ
ใช่ค่ะ ดาวเด่น
หกกับห้ามาหนึ่งตัว
ค่ะ
นะครับมาไหม
มาค่ะ
มาครับมาหกนั่นเองแต่จับคู่ไม่มีสี่นะครับไม่มีหกสี่มีแต่หกตัวเดียวนะครับถ้าวิ่งสู้ฟัดก็ได้อยู่นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูงวดนี้กันว่ามีดาวอะไรฝากไปตามดูครับ ครับอาจารย์อยากเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมพิธีบวงสรวงดาวพฤหัสบดีย้ายราศีนะครับจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่
แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
ครับท่านใดสนใจจะฝากรายชื่อเข้าทานแทนตัว
หรือ
หรือ
มาร่วมพิธี ก็ยินดีนะคะ
อืม
ค่าใช้จ่ายท่านละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ครับนะอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาสามารถส่งรายชื่อได้เพราะอาจารย์ทำเหมือนทุกเหมือนคนที่มาจัดของในพิธีหนึ่งท่านต่อหนึ่งชุดนะฮะทั้งเจ้าของชื่อก็หนึ่งชุดนะครับแล้วในพิธีเรายังมีการบวงสรวงและยังมีประกาศว่าใครเป็นเจ้าของบ้างนะครับมีใครส่งรายชื่อมานะครับ
ใช่ อืม ค่ะ นอกจากนั้นเราก็ยังทำเทียนเสริมดวงชะตาให้แต่ละท่านนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ค่าใช้จ่ายเล่มละ หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หนึ่งเล่มต่อหนึ่งรายชื่อนะครับในยันเทียนตรงนี้บรรจุไปด้วยยันอักขระเลขยันแล้วก็ชื่อคุณนามสกุลคุณแล้วก็ประเทศที่อาศัยอยู่ณปัจจุบันนะครับ แล้วก็คำขอพรสามข้อนะครับคุณภาพของยันนี้ใช้ได้หนึ่งปีนะครับหนึ่งปีตามการโคจรหรือบวงสรวงดาวพฤหัสหนึ่งครั้งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวันนี้นะครับยี่สิบแปดพฤษภาคมสองห้าหกแปดนะครับตรงกับวันพุธขึ้นสองค่ำเดือนเจ็ดปีมะเสงนะครับจากการคำนวณดวงดาวทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์และระบบนาซาจุดพิกัดเคลื่อนย้ายดวงดาวจึงมีกลุ่มดาวดังต่อไปนี้ครับดวงที่หนึ่งคือดาวอาทิตย์ครับ
เลขหนึ่งค่ะ
พุธครับ
เลขสี่
อังคาร
เลขสาม
ศุกร์ครับ
เลขหก
ราหู
เลขแปด
จันทร์ครับ
เลขสอง
พฤหัสบดี
เลขห้าค่ะ
หนึ่ง สี่ สาม หก แปด สองและห้าครับดูกลุ่มดาวที่เขียนไว้นะครับหรือตัวกลมๆที่อาจารย์ใส่ตัวเลขเอาไว้นะครับในกลุ่มดาวพวกนี้เดี๋ยวจัดตัวจับคู่ แบบไม่ซ้ำกันเสียก่อนนะครับเตรียมกระดาษปากกาครับอาจารย์ก้อยครับจับคู่ดาวเลยครับตั้งแต่ดาวอาทิตย์เลขหนึ่งครับ
เลขหนึ่งค่ะ จับคู่ได้เป็นหนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งสอง และหนึ่งห้าค่ะ เลขสี่จับคู่ได้เป็น สี่สาม สี่หก สี่แปด สี่สอง และสี่ห้าค่ะ เลขสามจับคู่ได้เป็น สามหก สามแปด สามสอง และสามห้าค่ะ เลขหกจับคู่ได้เป็น หกแปด หกสอง หกห้าค่ะ เลขแปดจับคู่ได้เป็น แปดสอง แปดห้า คู่สุดท้ายคือ สองห้าค่ะ
กับจับอย่างนี้ได้ทุกคู่นะครับจึงมาวิเคราะห์ดาวเด่นกันนะครับว่าเราจะดึงตัวไหนมาเป็นดาวเด่นนะครับดาวเด่นสูตรที่หนึ่งเลยนะครับคำนวณออกมาแล้วจึงมีดาว เสาร์ครับ
เลขเจ็ดค่ะ
ราหูครับ
เลขแปดค่ะ
แล้วดาวศุกร์ครับ
เลขหกค่ะ
เจ็ดแปดหกนะครับอ่าเดี๋ยวดูสูตรที่สองสูตรดาวเด่นพิฆาตนะครับ คำนวณออกมาแล้วก็คือดาวพุธครับ
เลขสี่ค่ะ
ดาวศุกร์ครับ
เลขหก
พฤหัสบดีครับ
เลขห้าค่ะ
สี่ห้าหกครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูในกลุ่มดาวนะครับตะกี้ทีนี้ชุดแรกก็คือเจ็ดแปดหกนะครับเจ็ดแปดหกมีแปดกับหกอืมเข้าท่าชุดที่สองมีสี่หกห้าแล้วก็มีสี่หกห้าครบสามตัวเลยอืมสรุปแล้วนะครับ คำนวณดูแล้วเบ็ดเสร็จแล้วอาจารย์จึงสรุปเป็นดาวเด่นดังต่อไปนี้ครับตัวที่หนึ่งคือดาวศุกร์ครับ
เลขหกค่ะ
ดาวพฤหัสบดี
เลขห้า
หกกับห้าอย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัวอืมเตรียมกระดาษปากกาครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังฟังนะครับถ้าดาวศุกร์เลขหกมาครับ
เลขหกมาจับคู่ได้เป็น หกแปด หกสอง หกห้า หกหนึ่ง หกสี่ หกสาม
ถ้าดาวพฤหัสบดีเลขห้ามา
เลขห้ามาจับคู่ได้เป็น ห้าสอง ห้าแปด ห้าหก ห้าสาม ห้าสี่
ครับ
และห้าหนึ่งค่ะ
ครับคือจับอย่างนี้ได้ทุกคู่นะครับถ้าดาวเด่นรอบนี้ดึงไม่พลาดนะครับก็คิดว่าปังๆกันเลยทีเดียวนะครับแต่ทีนี้อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวเจาะซิที่อาจารย์เขียนเอาไว้
อืม ค่ะ ดาวเจาะนะคะ ก็มีสามคู่ด้วยกันก็คือ หกสาม หกหนึ่ง หกสอง ถ้าเด่นห้ามานะคะ ก็จะเป็น ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ค่ะ
ครับอ่าก็ต้องบอกว่าดาวสวยทุกตัวนะฮะแต่ถ้าดูมุมอีกตัวหนึ่งถ้าหกกับห้าเนี่ยอาจารย์จะมาจับคู่อีกสูตรหนึ่งนะครับ
อืม
มันก็อีกตัวหนึ่งก็จะมีดาวอาทิตย์ ที่น่าสนใจแล้วก็ดาวสามแล้วก็ดาว อาทิตย์เลขหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็เลขสามแล้วก็เลขสี่อ่าหนึ่งสามสี่สวยนะถ้าจับคู่อีกทีหนึ่งถ้าอาจารย์วิเคราะห์นี่คือความชอบนะตะกี้ใช้ตามสูตรนะฮะเขาตามชอบก็ยังมีหกหนึ่ง หกสาม หกสี่นะครับห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่คู่นี้เป็นถือว่าเป็นคู่เน้นได้นะครับต้องบอกก่อนนะคู่เน้นนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอ ให้ทุกท่านเฮงปังดังรวยนะครับส่วนดาวดับสายและที่เล็กบทนี้ไปตามดูกันครับท้ายนี้เราสองคนต้องขอฝากพิธีดีๆคือพิธีบวงสรวงดาวพฤหัสบดีย้ายราศีนะครับใกล้แล้วนะครับอย่าพลาดอยากให้ส่งรายชื่อมาทำพิธีกันนะครับถ้าท่านไม่สะดวกมาถ้ามาด้วยตัวเองก็ดีครับมาเข้าพิธีกับอาจารย์นะครับท้ายนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ